รายงานสรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2563 ของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหนองแซง ได้รับจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้น 1,263,531.75 บาท เบิกจ่ายไปแล้ว 977,260 บาท 34 สตางค์ คงเหลือ 286,271 บาท 41 สตางค์ คิดเป็นร้อยละ 77.34 กิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปีงบประมาณ 2563 มีนักศึกษาระดับประถมจำนวนทั้งสิ้น 23 คน มัธยมศึกษาตอนต้นจำนวนทั้งสิ้น 187 คน มัธยมศึกษาตอนปลายจำนวนทั้งสิ้น 259 คน โดยได้รับจัดสรรงบประมาณ งบอุดหนุนค่าจัดการเรียนการสอนเป็นเงินทั้งสิ้น 413,349 บาท 68 สตางค์ เบิกจ่ายแล้ว 238,499 บาท 32 สตางค์ คงเหลือ 174,850 บาท 36 สตางค์ คิดเป็นร้อยละ 57.70 งบอุดหนุนค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนได้รับจัดสรรงบประมาณเป็นเงินทั้งสิ้น 85,990 บาท เบิกจ่ายแล้ว 38,650 บาท คงเหลือ 47,340 บาท คิดเป็นร้อยละ 44.95 งบอุดหนุนค่าซื้อสื่อหนังสือเรียนได้รับจัดสรรงบประมาณเป็นเงินทั้งสิ้น 106,780 บาท เบิกจ่ายแล้ว 106,572 บาท คงเหลือ 208 บาท คิดเป็นร้อยละ 99.80 โดยได้จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนดังนี้ โครงการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่วิถีชีวิต และโครงการส่งเสริมความรู้ด้านป้องกันโควิด-19 การศึกษาต่อเนื่อง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง ได้รับงบประมาณ 120,400 บาท ใช้ไป 82,000 บาท คิดเป็นร้อยละ 68.11 โดยมีเป้าหมายในการดำเนินงาน 230 คน ดำเนินการได้ทั้งสิ้น 485 คน ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 31 ชั่วโมงขึ้นไป ได้รับงบประมาณ 90,000 บาท ใช้ไป 89,100 บาท คิดเป็นร้อยละ 99 โดยมีเป้าหมายในการดำเนินงาน 180 คน ดำเนินการได้ทั้งสิ้น 199 คน ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพ ได้รับงบประมาณ 63,000 บาท ใช้ไป 57,300 บาท คิดเป็นร้อยละ 90.95 โดยมีเป้าหมายในการดำเนินงาน 70 คน ดำเนินการได้ทั้งสิ้น 79 คน โดยได้จัดกิจกรรมให้กับประชาชนในพื้นที่ทั้ง 9 ตำบลในอำเภอหนองแซง การศึกษาต่อเนื่องกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โดยได้รับงบประมาณ 27,600 บาท ใช้ไป 27,370 บาท คิดเป็นร้อยละ 99.17 โดยมีเป้าหมายในการดำเนินงาน 334 คน ดำเนินการได้ทั้งสิ้น 378 คน กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ได้รับงบประมาณ 69,100 บาท ใช้ไป 68,700 บาท คิดเป็นร้อยละ 99.42 โดยมีเป้าหมายในการดำเนินงาน 240 คน ดำเนินการได้ทั้งสิ้น 312 คน กิจกรรมจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับงบประมาณ 39,200 บาท ใช้ไป 39,200 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 โดยมีเป้าหมายในการดำเนินงาน 98 คน ดำเนินการได้ทั้งสิ้น 119 คน โดยได้จัดกิจกรรมให้กับประชาชนในพื้นที่ทั้ง 9 ตำบลในอำเภอหนองแซง การจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย โดยจัดกิจกรรมดังนี้ การส่งเสริมการอ่านในห้องสมุด โดยมีเป้าหมายในการดำเนินงาน 350 คน ดำเนินการได้ทั้งสิ้น 559 คน ส่งเสริมการอ่านรถโมบายเคลื่อนที่ โดยมีเป้าหมายในการดำเนินงาน 600 คน ดำเนินการได้ทั้งสิ้น 674 คน ส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน โดยมีเป้าหมายในการดำเนินงาน 1,620 คน ดำเนินการได้ทั้งสิ้น 1,688 คน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด โดยมีเป้าหมายในการดำเนินงาน 453 คน ดำเนินการได้ทั้งสิ้น 467 คน อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน โดยมีเป้าหมายในการดำเนินงาน 27 คน ดำเนินการได้ทั้งสิ้น 29 คน โดยจัดกิจกรรมให้กับนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ทั้ง 9 ตำบลในอำเภอหนองแซง งานกิจกรรมตามนโยบายของสำนักงานกศน. โครงการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัล ได้รับงบประมาณ 69,120 บาท ใช้ไป 69,120 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 โดยมีเป้าหมายในการดำเนินงาน 270 คน ดำเนินการได้ทั้งสิ้น 297 คน โดยจัดกิจกรรมตามหลักสูตรการเข้าใจดิจิทัลหรือ Digital Literacy และหลักสูตรการสร้างมูลค่าให้กับสินค้าและการโปรโมทสินค้า ให้กับนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ทั้ง 9 ตำบล ในอำเภอหนองแซง ทั้งนี้กลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการปฏิบัติกิจกรรมตามหลักสูตรได้อย่างถูกต้อง และมีผู้จบหรือสำเร็จการศึกษาหลักสูตร สามารถนำความรู้และทักษะที่ได้รับไปเพิ่มมูลค่าสินค้าและเพิ่มรายได้ให้กับตนเองมากขึ้น
โครงการการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาการทางกาย จิต สมองของผู้สูงอายุ ได้รับงบประมาณ 39,690 บาท ใช้ไป 39,690 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 โดยมีเป้าหมายในการดำเนินงาน 294 คน ดำเนินการได้ทั้งสิ้น 294 คน โดยการจัดกิจกรรมตามหลักสูตรส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ในการป้องกันภาวะซึมเศร้า คงสมรรถนะทางกาย จิต และสมองให้กับผู้สูงอายุในพื้นที่ทั้ง 9 ตำบลอำเภอหนองแซง ทั้งนี้ผู้สูงอายุที่เข้าร่วมโครงการ มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องสาเหตุ และแนวทางการป้องกัน การชะลอความเสื่อม กาย จิต สมอง และนำความรู้ไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข กิจกรรมเด่นของกศน.อำเภอหนองแซง โครงการการอบรมเกษตรธรรมชาติ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยกศน.อำเภอหนองแซง ได้จัดกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่องให้กับประชาชนในพื้นที่กศน.ตำบลทั้ง 9 แห่ง โดยผู้ที่เข้าร่วมโครงการเกิดกระบวนการเรียนรู้การพัฒนาตนเองให้มีความรู้ด้านเกษตรธรรมชาติ มีการพัฒนาตนเอง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้
และในปีงบประมาณ 2564 กศน.อำเภอหนองแซง มีเป้าหมายในการจัดกิจกรรมให้กับกลุ่มเป้าหมาย ทั้งเชิงรุกและเชิงรับ เช่น การจัดการศึกษาในรูปแบบออนไลน์ เพื่อส่งเสริมการจัดการศึกษาที่หลากหลาย ให้กับประชาชน และสอดคล้องกับทักษะที่สำคัญในการใช้ชีวิต และการทำงานในศตวรรษที่ 21 ได้แก่ ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะสารสนเทศ สื่อ เทคโนโลยี ทักษะชีวิตและอาชีพ กศน.อำเภอหนองแซง ขอขอบคุณค่ะ